はい、皆さんこんにちは。私はサンデーสวัสดีซันครับผมก็แล้วสู่เกม pso two New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว quest โคคูนของภูมิภาค Retem เขตทะเลทรายตรงนี้กันนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับ ตัว quest โคคูนเนี่ยมันคือตัว quest ที่ทำให้เราได้รับเรื่องของตัวแต้ม skill point ที่เราสามารถเอาไปใช้ในการอัพ skill ได้นั่นเองนะครับ โดยแต่ละที่ของโคคูนเนี่ยจะให้มา หนึ่ง แต้มนะ แล้วก็สำหรับภูมิภาค Retem แห่งนี้นะครับจะมีมาเพิ่มอีกทั้งหมด หก จุดด้วยกันก็คือจะมีทางทิศตะวันตกเนี่ยหนึ่งที่จะมีทางทิศเหนือ สอง ที่ ตรงกลาง หนึ่ง ที่ แล้วก็ทิศใต้อีก สอง จุดนั่นเองนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากจุดที่มีเงื่อนไขการเข้าเนี่ยจากง่ายไปยากกันแล้วกันนะครับ โดยเริ่มจากด้านล่างซ้ายก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับโคคูนจุดแรกนะครับก็จะเป็นโคคูนที่อยู่ตรงทางทิศใต้ แล้วก็อยู่ตรงมุมล่างซ้ายสุดกันเลยนะครับ กับโคคูนที่มีชื่อว่าพาลูคูลูมาสุต้าหรือ Parkour Master นะครับ ซึ่งใน quest นี้จะเจอกับ monster ที่เป็นเลเวลสิบเจ็ด แต่ความจริง quest เนี่ยไม่เจอเรื่องของ monster เลยนะ แล้วก็เมื่อเราผ่านครั้งแรกได้ ก็จะได้รับเรื่องของแต้ม skill point มาบวก หนึ่ง นั่นเองนะครับ เงื่อนไขของ Battle Power จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไป เงื่อนไขในการผ่านก็คือให้เราทำ main mission ให้ผ่านให้ได้นะครับ ซึ่ง main mission ก็คือจะเป็นตรงนี้ ก็คือให้เราทำการไปถึง finish point หรือก็คือไปถึงเส้นชัยให้ได้ก็ถือว่าเป็นการผ่านแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ side mission side mission นะครับ อันเนี้ยเราจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะถ้าหากว่าเราทำครบเนี่ยก็จะเป็นการได้รับดาวเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โดยเงื่อนไขอันแรกของ side mission ก็คือให้เราผ่านโดยการที่ใช้ gliding น้อยกว่า หก ครั้ง อันที่ สอง ให้เราผ่าน quest นี้โดยการเก็บ point Q ให้ครบทั้งหมด สิบ ก้อน อันที่ สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาที ยี่สิบ วินาที แล้วก็ข้อที่ สี่ ก็คือให้เราทำ side mission ข้างบนเนี่ยให้ผ่านทั้งหมดให้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของ side mission นะ แต่สำหรับคนที่ต้องการเรื่องของแต้ม skill point เนี่ยขอแค่ทำอันแรกให้ผ่านก็พอแล้วนะครับที่เป็น main mission แล้วก็เงื่อนไขในการเข้า quest นี้นะครับก็คือไม่มีเลยนะ ขอแค่ให้เราเดินทางมาที่ภูมิภาค Retem แห่งนี้ให้ได้ แล้วก็มาถึงตัวโคคูนก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการล้มเหลวนะครับก็คือเรามีการตกเหวเนี่ยอาจเกิน เก้าสิบเก้า ครั้งนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดู quest กันเลยดีกว่าสำหรับโคคูนจุดแรกนี้นะครับตัว quest มันก็สมชื่อ quest เลยนะ คือ quest เนี่ยมีชื่อว่า Parkour Master ตัวด่านมันก็จะเป็นลักษณะแบบเป็น parkour เหมือนกันนะครับที่จะให้กระโดดตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็จุดอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดกำแพง หรือไม่ก็เหวก็ตาม คือ quest นี้เนี่ยคือ quest ที่จะฝึกให้เราใช้งานเรื่องเกี่ยวกับการกระโดดกระโดดสองจังหวะแล้วก็การใช้งาน wall kick ด้วย แต่ว่ามันจะมีการจำกัดเรื่องเกี่ยวกับการใช้งาน gliding คือ gliding ใน quest นี้เนี่ยก็คือยังสามารถใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าใช้งานเกิน หก ครั้งก็พอ ซึ่งความจริง quest เนี่ยถ้าหากว่าเรากระโดดดีๆนะ ไม่จำเป็นต้องใช้งาน gliding เลยก็ได้นะครับ แล้วก็การนับ gliding ที่ว่านี้เนี่ยจะนับจากผู้เล่นทุกคนในปาร์ตี้เลยนะ ก็คืออย่างเช่นหากเราลงกัน สี่ คนเนี่ยมีคนนึงใช้งาน gliding ไปปุ๊บก็คือนับหนึ่งครั้งทันทีเลย คือ quest เนี่ยถ้าหากว่าเล่นกันหลายคนเนี่ยก็อาจจะลำบากกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องกับตัว point Q ก็คือจะเป็น ก้อน brick สีเหลืองที่จะลอยอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยทั้งหมด สิบ จุด ซึ่งตัวภารกิจ side mission เนี่ยก็จะให้เราเก็บให้ครบทั้ง สิบ จุดเหมือนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการจำกัดเรื่องของระยะเวลาด้วยว่า ถ้าหากอาเล่นผ่านโดยที่ใช้เวลาน้อยกว่า สองนาที ยี่สิบ วินาที ก็จะผ่าน side mission อันที่ สาม นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราวิ่งตรงๆเนี่ยยังไงก็คือทันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามีการตกเหวมีการเพิ่มเวลาเนี่ยก็อาจจะลำบากกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว quest ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีทางแยกด้วยนะ คือทางแยกตรงเนี้ยเราจะไปทางไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือขวา แต่ว่าแต่ละทางเนี่ยมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นทางนึงเนี่ยจะมีระเบิดเยอะ อีกทางนึงก็อาจจะแบบมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเหวที่ค่อนข้างจะกว้างอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกวิ่งกันไปได้เลย โคคูนจุดต่อไปจุดที่สองนะครับก็ยังคงอยู่ทางทิศใต้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเป็นทางด้านขวาตรงนี้แทนนะครับ กับโคคูนที่มีชื่อว่า Runway ทู หรือ Runway ทู นะครับ ก็เป็นภาคต่อจาก Runway ภาคแรกที่อยู่ในภูมิภาคแอริโอนะ ซึ่งใน quest นี้จะเจอกับ monster ที่เป็นเลเวลสิบเจ็ด ซึ่งความจริงก็ไม่เจอ monster หรอก quest นี้ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของรางวัลก็จะเป็นแต้ม skill point บวกหนึ่งเหมือนเดิม เรื่องของ Battle Power ก็คือขอ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไป เงื่อนไขในการผ่านนะครับก็คือให้เราผ่าน main mission ให้ได้ ซึ่ง main mission ของ quest นี้นะครับจะให้เราไปที่ Finish Point ก็คือไปถึงเส้นชัยกันเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ส่วน side mission นะครับส่วนภารกิจเสริมก็คือจะเป็นสี่ตัวนี้ ข้อแรกนะครับจะให้เราผ่าน quest นี้โดยการใช้เวลาน้อยกว่า สี่นาที สามสิบห้า วินาที ข้อที่สอง ให้เราผ่าน quest นี้โดยการใช้เวลาน้อยกว่า ห้า นาที สิบห้า วินาที ข้อที่สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการเก็บ point cube ให้ครบทั้งหมด สี่ ก้อน แล้วข้อสุดท้ายก็คือให้เราทำ side mission ข้างบนเนี่ยให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับ เงื่อนไขในการลงก็คือขอแค่มาถึงที่นี้ได้ก็ถือว่าลงกันได้แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการล้มเหลวนะครับก็คือเรามีการใช้เวลาใน quest เนี่ยมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป quest โคคูนรันเวย์นะครับ ถ้าหากใครยังจำกันได้มันคือชื่อเดียวกับที่อยู่ในภูมิภาคแอริโอเลยนะ แต่เนี่ยจะเป็นภาค สอง นั่นเองนะครับ คือตัว quest รันเวย์เนี่ยมันเป็นแบบเป็น maze หรือก็คือมันเป็นเขาวงกตนั่นเองนะครับ โดยที่เขาวงกตในภาคที่สองนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจุด Start กับจุด final เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับ แต่มันจะมีกำแพงกั้นอยู่นะ คือ quest เนี่ยมันจะให้เราวิ่งไปในเขาวงกตแล้วก็ไปตามหาสวิตช์เพื่อที่จะเปิดในเรื่องของตัว barrier ซึ่ง barrier พวกนี้นะครับมันจะมีอยู่หลายสวิตช์หลายสีมาก ก็คือถ้ากดถ้ากดสวิตช์สีไหนเนี่ย barrier สีนั้นก็จะหายไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ มันจะมีการซ่อน cube ไว้ในตัวกำแพงของ barrier พวกนี้ด้วย คือถ้าหากว่าต้องการจะผ่านแบบเร็วๆนะ คือแค่วิ่งเข้าไปกดสวิตช์แล้วก็ออกไปได้เลย แต่ว่าถ้าหากต้องการจะเก็บเรื่องของตัว point cube ทั้งหมด สี่ ก้อน ก็จะเป็นต้องมีการวิ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็จะมีเทคนิคตรงที่ว่าถ้าเล่นกันหลายคนเนี่ย ก็คือให้เพื่อนๆน่ะไปดักตรงจุดที่แบบไม่มี point cube ได้เลย ก็คือถ้ามีการเปิดสวิตช์ปุ๊บ ก็คือสามารถเข้าไปเก็บกันได้เลยประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแผนที่ก็สามารถดูตามคลิปนี้กันได้เลย โคคูนจุดต่อไปจุดที่สามนะครับก็จะเป็นโคคูนที่อยู่ตรงกลางของ Retem เลยนะ กับโคคูนที่มีชื่อว่า Dyna Assault หรือ Dyna Assault นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น quest ที่เจอกับ monster level สิบเจ็ดอ่าเมื่อเราผ่านครั้งแรกเนี่ยจะได้รับของรางวัลเป็นแต้ม skill point บวกหนึ่งเหมือนกัน เรื่องของ Battle Power ต้องการ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไป เงื่อนไขการผ่านก็คือทำ main mission ให้ได้ ซึ่ง main mission ในครั้งนี้นะครับมีเงื่อนไขที่ว่าให้เรากำจัดลิเซนโทสุหรือก็คือบอสที่เราจะได้เจอกันใน quest นี้ ส่วน side mission ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ข้อแรกให้เราผ่าน quest นี้โดยการใช้เวลาน้อยกว่า สองนาที สามสิบห้า วินาที ข้อที่ สอง ให้เราผ่าน quest โดยการสิ้นสภาพหรือก็คือตายนะครับน้อยกว่า ห้า ครั้ง ข้อที่ สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่โดน damage น้อยกว่า สิบ ครั้ง แล้วก็ข้อที่ สี่ ก็คือให้เราทำ side mission ข้างบนนี้ให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการลงก็เหมือนกันเลยนะ ก็คือขอแค่เดินทางมาที่นี่ก็ถือว่าทำการลง quest นี้กันได้แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการล้มเหลวของ quest นี้นะครับก็คือเรามีการตายครบ สามสิบ ครั้ง โคคูน quest นี้นะครับจะเป็นโคคูนที่ให้เราสู้กับบอสเพียงอย่างเดียวเลยนะ ก็คือจะเป็นตัวลิเซนโทสุบอสไดโนเสาร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ โดยที่บอสตัวนี้เนี่ยตามปกติแล้วมันจะมีจุดอ่อนอยู่ที่บริเวณด้านหลังของมันนะครับ ก็คือมันจะเป็นคิ้วด้านบนที่ถ้าหากว่าเราสามารถทำลายทิ้งได้ ก็จะมีการเผยจุดอ่อนที่แท้จริงออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อมันมีการโกรธเนี่ยจุดอ่อนที่จะจากอยู่ข้างหลังนั้น มันก็จะมาอยู่ที่บริเวณหัวของมันนั่นเองนะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยถ้าหากว่าใครที่แบบต้องการความเร็วนะ แนะนำว่าให้โจมตีบริเวณด้านหลังเลยเพื่อที่จะหักชิ้นส่วนของมันแล้วก็มีการเผยจุดอ่อนออกมานั่นเองนะครับ แต่ความจริงบอสตัวเนี้ยก็ยังสามารถตีหัวให้ชะงักได้ แล้วก็ยังสามารถตีขาเพื่อให้มันล้มตอนวิ่งก็ยังสามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ก็ลองไปฝึกหลบฝึกตีมันดูกันละกันนะครับ โคคูนจุดต่อไปจุดที่สี่นะครับก็จะเป็นโคคูนที่อยู่ตรงทางที่เหนือกันบ้าง แล้วก็เริ่มจากอันซ้ายก่อนกันละกันนะ กับโคคูนที่มีชื่อว่า Narrow Cage หรือ Narrow Cage นะครับ ซึ่งใน quest นี้จะได้เจอกับ monster level ยี่สิบเอ็ด ของรางวัลตอนผ่านครั้งแรกก็จะเป็น skill point บวกหนึ่งแต่ Battle Power ก็จะมีการขยับขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ขึ้นไป เงื่อนไขการผ่านก็คือให้เราทำ main mission ให้ได้ ซึ่ง main mission ของ quest นี้นะครับ จะให้เรากำจัด monster ทั้งหมดที่ปรากฏตัวออกมานะ ส่วนตัว side mission ก็จะเป็นตามนี้เลย เริ่มจากข้อแรกนะครับ ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่โดน damage น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้ง ข้อที่ สอง ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่สิ้นสภาพหรือก็คือตายเนี่ยน้อยกว่า สาม ครั้ง ข้อที่ สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่ใช้เวลาน้อยกว่า หก นาที แล้วข้อที่ สี่ ก็คือทำ mission ข้างบนนี้ให้ผ่านนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกกับเงื่อนไขการลงก็แค่มาถึงที่นี่ก็ลงกันได้แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการล้มเหลวก็คือเรามีการตายอาจ สามสิบ ครั้งนะครับโคคูน quest นี้นะครับมีชื่อว่า Narrow Cage ซึ่ง Narrow เนี่ยหมายถึงแคบ Cage ก็คือจะเป็นกรงขังนั่นเอง ก็คือมันจะเป็นกรงขังแบบแคบๆที่มันก็สมชื่อตัว quest เลยนะ คือเปิดมานะครับเราจะอยู่ในพื้นที่แคบๆที่แบบว่ามันจะมีกำแพง barrier กั้นอยู่ แล้วก็จะมี monster เกิดมาทีละชุดทีละชุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรากำจัด monster แต่ละชุดได้ มันก็จะมีการเปิดกำแพงเนี่ยออกมาทีละส่วนทีละส่วนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือพื้นที่เนี่ยมันจะกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับคือ quest เนี่ยหลักการไม่ได้ยากอะไรเลยนะขอแค่เรากำจัด monster ทั้งหมดที่ออกมาก็ถือว่าเป็นการผ่าน quest ได้แล้วแต่ก็อาจจะมีภารกิจเสริมที่มีการจำกัดเรื่องเกี่ยวกับการโดน damage บ้างแล้วก็มีการจำกัดเรื่องของการตายกับเวลานั่นเองนะครับก็สามารถไปฝึกแล้วก็กำจัด monster แบบทีละชุดไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถจบ quest นี้กันได้แล้วนะครับ โคคูนจุดต่อไปจุดที่ห้านะครับก็ยังคงเป็นโคคูนที่อยู่ตรงทางทิศเหนือนะแต่อันนี้ก็จะเป็นทางด้านขวากันบ้างกับโคคูนที่มีชื่อว่า Buddy Attack หรือ Buddy Attack นะครับ monster ใน quest นี้ก็ยังเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน ของรางวัลเป็น skill point บวกหนึ่ง Battle Power ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ขึ้นไป เงื่อนไขการผ่านก็คือให้เราทำ Main Mission ให้ได้ ซึ่ง Main Mission นะครับใน quest นี้จะให้เรากำจัด monster ทั้งหมดเหมือนกับ quest เมื่อกี้นี้เลย ส่วนตัว Side Mission ข้อแรกนะครับจะให้เราผ่าน quest โดยการที่ยังคงสถานะของอาโดเนี่ยยังเป็นเลเวลสามอยู่ ข้อที่สอง ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่สิ้นสภาพหรือก็คือตายเนี่ยน้อยกว่าสามครั้ง ข้อที่สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่โดน damage น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้ง ข้อที่สี่ก็คือทำ side mission ข้างบนนี้ให้ผ่านทั้งหมดนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการลงก็แค่มาถึงที่นี่ก็สามารถลงกันได้แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการล้มเหลวของ quest นี้นะครับก็คือมีการตายครบ สามสิบ ครั้ง Buddy Attack ของ quest นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราไปจับคู่กับเพื่อนนะ แต่เป็นการจับคู่กับตัวโดรนนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นโดรนที่เคยอยู่ในโซนบริเวณซากวิจแวนฟอกของแอริโอนะที่มันจะ ช่วย buff ช่วยโจมตีให้กับเรานั่นเองนะครับ โดยที่มันจะให้เราเนี่ยรักษาในเรื่องของเกจของตัวโดรนนะครับ ให้เป็นเลเวลสามจนกระทั่งจบ quest นี้ให้ได้ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีโดรนที่ให้เราสามารถทำการโจมตี แล้วก็สามารถเก็บในเรื่องของตัวเกจได้นั่นเองนะครับ ก็คือให้เรากำจัด monster ทั้งหมดเนี่ยไปพร้อมๆกับคู่หูที่เป็นโดรนตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามีอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าตัวโดรนเนี่ยตามปกติแล้วมันจะช่วยเราโจมตีแล้วก็ช่วย buff ให้กับเราด้วยใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เราอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับมันเกิด bug พอดี คือมันเป็น bug ที่เจ้าตัวโดรนเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเราเลยนะครับ คือตามปกติอ่ะมันต้องช่วย buff ให้กับเราแล้วก็ช่วยเราโจมตีด้วย แต่ว่าที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยมันมี bug อันนึงที่ทำให้เจ้าตัวโดรนเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเราเลย ก็อาจจะเห็น buddy ของเราเนี่ยยืนนิ่งๆกันซะหน่อยนะครับ แล้วก็มาถึงโคคูนจุดสุดท้ายจุดที่หกนะครับ ก็จะเป็นโคคูนที่อยู่ตรงทางทิศตะวันตกของ Retem ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กับโคคูนที่มีชื่อว่า Vanishing Way หรือ Vanishing Path นะครับ ก็จะเป็น quest ที่จะได้เจอกับ monster level ยี่สิบห้า เลย ของรางวัลก็จะเป็นแต้ม skill point บวกหนึ่งตอนผ่านครั้งแรก แล้วก็แต้ม Battle Power ก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น ห หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นไป เงื่อนไขการผ่าน quest ก็คือให้เราทำ main mission ให้ผ่านให้ได้ ซึ่ง main mission ของ quest นี้นะครับ จะให้เราไปกำจัดตัวโฟโทสุเลซ่าซึ่งจะเป็นบอสที่อยู่ตรงสุดทางของตัว quest นี้ ถัดมาจะเป็น side mission side mission เนี่ยข้อแรกจะให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่ใช้เวลาน้อยกว่า แปด นาที ข้อที่ สอง ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่เก็บ point cube ให้ครบทั้งหมด ห้า ก้อน ข้อที่ สาม ให้เราผ่าน quest นี้โดยการที่ตกเหวเนี่ยน้อยกว่า สาม ครั้ง แล้วข้อที่ สี่ ก็คือให้เราผ่าน side mission ข้างบนนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการลงเนี่ยก็ขอแค่เดินทางมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นการลงกันได้แล้ว แล้วก็เงื่อนไขการล้มเหลวนะครับก็คือเราใช้เวลาในการเล่น quest เนี่ยมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง Vanishing Way หรือ Vanishing Path นะครับ หรือก็คือเส้นทางที่หายไปนะ คือตัว quest นี้นะครับ มันจะมีบล็อกที่มันสามารถหายไปได้ แล้วก็สามารถกลับมาแล้วก็วน loop เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ คือตัว quest เนี่ยมันเป็น quest ที่แบบจะให้เรากำจัด monster ตามแต่ละจุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อแบบเป็นการเปิดทางไปต่อใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีบล็อกที่มันสามารถหายไปได้ ไม่ว่าจะเป็นทางไปต่อหรือไม่ก็อาจจะเป็นจุดที่ให้เราไปเก็บในเรื่องของตัว point cube นั่นเองนะครับ ซึ่ง point cube ใน quest เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน แล้วก็เรื่องกับตัวพื้นเนี่ยบางจังหวะก็อาจจะแบบให้เราเดินตามทางไป ให้เราไปเก็บ point cube บ้าง หรือไม่ก็จะเป็นทางไปต่อที่แบบอาจจะเจอกับ monster ดักทางอยู่ก็ได้ ก็ระวังตอนที่ตัวบล็อกเนี่ยมันหายไปหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะตกเหวได้เลยเนอะ แล้วก็สุดท้ายเราจะได้เจอกับตัวบอสโฟโตสุเลซ่าก็คือเป็นตัวบอสโฟทอสเลเซอร์ที่จะให้เรากำจัดให้ได้ก็ถือว่าเป็นการจบ quest นี้กันแล้วนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของ quest โคคูนทั้ง หก จุดของภูมิภาค Retem แห่งนี้นะครับ ซึ่งใครที่กำลังตามหาแต้ม skill เนี่ยก็สามารถมาลงที่ตัว quest โคคูนที่นี่ได้ ซึ่งการได้รับแต้ม skill ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าขอแค่ลงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกให้กับทั้ง ไอ ดี เลยก็คือถึงแม้ว่าเราจะมีการเล่นตัวละครตัวอื่นหลายๆตัวเนี่ยก็คือขอแค่ลงแค่ตัวเดียวก็สามารถได้รับเรื่องของตัวแต้ม skill กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หากว่าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตภูมิภาคใหม่มามีโคคูนอันใหม่มาอีกเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน